สแน็คแจ็ครสโนริวาซาบิเพิ่มสาหร่าย ฟอร์มอสโอเมก้า น้ำดื่มช้าง เครื่องปรับอากาศ Panasonic Eco Navy คุณยังอยู่กับรายการ The Trainer ปั้นฝันสนั่นเวทีปี สี่ Live Edition กับการออดิชั่นคัดเลือกศิลปินตัวน้อยให้เหลือ เจ็ด คนสุดท้าย และในปีนี้ก็มีหนุ่มหล่อสาวสวยมาตามหาความฝันของพวกเขากันมากมายเลยครับ ไปดูกันสิครับว่าลีลาการร้องของพวกเขาจะเป็นอย่างไรบ้าง ว้าว
แจมจะดำแจมมา บ้านหนาวน้อยใจ
ฟ้าถ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจ บอกกันสักคำเป็นไร
ยังเก็บรักนั้น อยู่ในหัวใจ เธอจะรู้ไหมฉันยังคงพร่ำเพ้อ
Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too.
ก็ฝากบอกเพื่อนๆว่าเต็มที่นะคะ ก็ปีนี้ก็เป็นไลฟ์ด้วยก็ขอให้ทุกคนเต็มที่ครับ
Give me one moment in time when I'm racing with destiny. Then in that one moment of time, I will feel, I will feel eternity. Yeah, you're a winner for a lifetime. If you seize that one moment in time, make it shine. Give me one moment in time when I'm racing with destiny. Then in that one moment of time, I will be, I will be, I will be free. Yo, I will be, I will be free.
โอเค
มากครับ
น้องพลอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบเอ็ดครับผม
ตอนนี้อายุ สิบเอ็ด แล้วโตเป็นหนุ่มแล้วหล่อแล้วนะครับ
ขอบคุณมาก
มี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 ความรักหรือยัง
ยังครับผม
อะล่ะเดี๋ยววันนี้ครูทันจะลอง ไม่เป็นเป็นการแสดง เพราะว่าการที่เข้ามา The Trainer เนี่ยเด็กๆต้องสมมุติตัวเองก่อนว่าตัวเองนั้นมีความรักบางครั้งจะต้องร้องเพลงเศร้าใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอยากให้น้องพลเนี่ยรัก ผู้หญิงคนหนึ่งมากๆลงมาคิดคำพูดที่จะสารภาพรักกับผู้หญิงคนนี้ต้องมองตาด้วยนะ
หนึ่งสองสาม
เธอเป็นของเขา ก็รู้ก็เข้าใจดี แต่มันห้ามใจไม่ได้สักที ทั้งหัวใจของฉันมันรักเธอรักเธอ เธอรู้ไหมฉันจะตาย เมื่อมองเห็นเธอกับเขาที่ไร เหมือนผู้ชายคนนี้ กำลังหมด แรง
โอ้ย นี่ในในฐานะเป็นผู้กำกับผ่าน ยอดเยี่ยมมาก
รู้สึกดีจังเลยที่มีเด็กอายุแค่นี้มาบอกรักอะค่ะ รู้สึกเป็นอมตะ
คนอย่ารีบมีแฟนนะลูกหล่อๆเงี้ยเก็บไว้ให้สาวๆกรี๊ดนานๆเข้าใจไหมลูกนะ
ครับผม
ไปไปเตรียมตัวลูกนะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นี่แหละครับมาเป็นเวทีเนี้ยเนี่ยมีทั้งร้องเล่นเต้นแสดงเราบอกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นครบเครื่องอย่างนี้แล้วก็ยอดเยี่ยมมากเลย
ก็อยากจะบอกว่า ผมก็ทำเต็มที่แล้วนะครับก็ อยากให้ ช่วยเหลือผมด้วย
และนี่แหละครับอิสรภาพทางการแสดงออกทางดนตรีนะครับมีความสามารถเท่าไหร่ใส่ให้หมดกันเลยสุดยอดมากเลยครับ เรามาดูคุณโรสลินทิพย์กับการไปบอกข่าวดีน้องๆที่จะได้เข้ารอบออดิชั่นกันบ้างล่ะครับ
สองสามตุ๊ดถูกใช่ไหมซอย หก จะบอกน้องเขาว่าอะไรดีเขินจังเลย สวัสดีค่ะ จากรายการ The Trainer ค่ะ สวัสดีครับน้องชอน
สวัสดีครับ
ครับโอ้ยหล่อจริงด้วยอ่ะ
โอ้หน้าตาน่ารักมากเด็กคนนี้
Everybody look to the left Everybody look to the right Can you feel that yeah We'll pay with love tonight
เอ่อเห็นในนี้บอกว่าน้องชอนแต่งเพลงด้วยใช่ไหมครับ
ได้ครับ No poverty and there's only love in my galaxy.
อืมเห็นเงียบๆอย่างนี้ปล่อยของออกมาแต่ละอย่างความสามารถล้นเหลือทีเดียวละครับแถมตัวแค่เนี้ย มีแฟนคลับใน YouTube แล้วนะครับเนี่ย
ได้มาเห็นความสามารถของน้องชอนแล้วเนี่ยพี่โรสอยากจะบอกน้องชอนว่าน้องชอนคะ น้องชอนเนี่ย ได้รับเลือกให้เข้ารอบหนึ่งร้อยห้าสิบคนสุดท้ายของรายการ The Trainer นะครับเย้
ผมดีใจมากเลย
ดีใจมากเลยนะครับ ถ้าจะให้น้องชอนลองแต่งเพลงให้พี่โรสสักเพลงหนึ่งได้ไหมครับ
ก็ได้ครับ
มันง่ายอย่างนั้นเลยเหรอเนี่ย
ใช่
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องชอนครับ
เชิญครับ
เอ่อชอนเอ่อมีเรื่องที่ยังค้างคาจำได้ไหมครับ
ครับ
ชอนบอกว่าจะแต่งเพลงให้พี่โรสเพลงหนึ่ง
แต่งแล้วครับ
อ่า เล่นให้พี่โรสฟังหน่อยได้ไหมครับ
โอ้โห ไม่ได้นัดกันเลย
เขาแต่งเพลงเองด้วยนะคะ
อ๋อเก่งมากนะครับ
Take me to jungle and let me be a king. Oh, put me on trainer and let me dance and sing. Ooh, draw me from cloud and watch me soar into the sky. Oh, put me in movie and watch me laugh and cry. Ooh, you've got to take our love in your heart and give and give. Ooh, ooh.
เย้
ผมอยากเป็นนักร้องและนักแต่งเพลงครับเพราะว่ามันสนุกครับ
แล้วถ้าไม่ได้เป็นนักร้องกับนักแต่งเพลงอยากเป็นอะไรครับ
อืมผมไม่เคยคิดแบบนั้นเลยครับ
เรามาดูการแสดงของน้องๆกลุ่มนี้กันบ้างนะครับ กับกลุ่มที่โชว์ทั้งการร้องและการเต้นจนสนั่นเวที
What you know about my flow? Slip and slide, roller coaster, hold it tight and keep it close. Once I'm gone, I'm on the road.
ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงเจ้าหมูออกแรงนั้นตำทำไม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ ตับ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 
ฟรีมาแฟนไม่มี อยากมีฉันดูไหม
ฟรีมา มาเกี่ยวแขนไป ถ้าคนไหนเข้าตา ฟรีมาฟรีมาแฟนไม่มีอยากให้ฟรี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 อยากมีฉันดูไหม ฟรีมาฟรีมาเกี่ยวแขนไปบอกอยู่ใจ ถ้าคนไหนเข้าตา มารักได้เลยไม่คิดตังค์
น้องโชกุนใช่ไหมน้องโชกุนสวัสดีครับโอ้โหเอาปรบมือให้น้องโชกุนหน่อยนะครับ เก่งมากๆเลยนะครับโชกุนฝึกนานไหมครับลูก
นานครับ
ชอบเพลงเต้นๆอยู่แล้วใช่ไหมรู้จักเพลงฝากเลี้ยงไหมลูก
เพลงของใครอะครับ
น้องโชกุนครับน้องโชกุนดูที่ว่าใน The Trainer ทั้งหมดเนี่ยถ้าน้องโชกุนเลือกได้อยากจะเลือกใครเป็น Trainer
พี่เจครับ
นึกออกแล้ว เพราะเห็นแล้วว่าการเต้นอย่างนี้เนี่ยต้องมีพี่เจเป็นไอดอลแน่นอน
ครับผมครับผม
มาดูกันที่การไปบอกข่าวดีของพี่ตั๊กกันบ้างนะครับ
น่าจะแถวนี้เดี๋ยวสวัสดีค่ะรบกวนหน่อยนะคะอาค่ะอุ้ยมารยาทดีคนแถวนี้ เออหนูมาหาน้องยะหยา เขาบอกว่าน้องยะหยาอยู่แถวนี้ค่ะมีใครทราบไหมคะบ้านน้องยะหยาหลังไหนอะค่ะ
อ๋อพี่น้องน้องหนูค่ะ
อ้าว
เป็นพี่น้องกันค่ะ
พอดีเลยอะนี่เป็นพี่สาวน้องยะหยาเหรออุ้ยแล้ววันนี้น้องอยู่บ้านไหมคะ
อยู่ค่ะ
พาพี่ไปหน่อยสิ อู้โชคดีเจอพี่สาวเขาพอดีเลยอะตามมาเลยค่ะตามมาเลย อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ใช่น้องยะหยาป่ะคะ
ค่ะ
สวยจังเลยนี่มองไปในบ้านของยะหยานี่ ถ้วยรางวัลเยอะมากๆเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นนะคะเยอะจริงอันนี้เป็นอันนี้เป็นถ้วยที่ได้จากอะไรเอ่ย
ก็การประกวด
ประกวดร้องเพลงนี่แหละใช่ไหมคะ
ประกวดร้องเพลงประกวดความสามารถ
โอ้
โอ้โห รางวัลเต็มบ้านเลยทีเดียวครับ แถมยังมีความสามารถทางด้านกีฬาอีกด้วยโดยเฉพาะยิมนาสติก
ว้า ว้าว้า
โชว์ใช่ไหมตั๊กโอ้โหอ้าปากค้างเลยทีเดียว พี่ตั๊กระวังแมงวันลาดตระเวนนะครับ
โอ้โหแข็งแรงมากตายแล้วเป็นเด็กที่มีความสามารถรอบตัวมากๆเลยโอ้โหเอาละแล้ววันนี้นะคะพี่ตั๊กมีข่าวดีมาบอกยะหยานะคะยะหยาได้ผ่านเข้ารอบไปออดิชั่นแล้วเย้เตะมือที่มือชัว นี่
You want all my love, my devotion. You want my loving soul right on the line. I have no doubt that I could love you forever. The only trouble is you really don't have the time. You got one night only, one night only. That's all you have to spare.
One night only, let's not pretend to care. Ah, ah, ah. Come on, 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 one night.
The Trainer ปั้นฝันสนั่นเวทีเย้
ร่วมให้กำลังใจน้อง ๆ ทั้ง เจ็ด คน พร้อมร่วมลุ้นกันว่าทั้ง เจ็ด คนจะได้คู่กับ Trainer คนไหน กับคอนเสิร์ตสดครั้งแรกของพวกเขา ในวันเสาร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม ที่ Westwood Studio รัชดา สามสิบสอง ลุ้นรับบัตรคอนเสิร์ตง่ายๆ โดยพิมพ์คำว่า Ticket แล้วส่งมาที่เบอร์ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าสองเก้า ค่าบริการครั้งละ หก บาท ยิ่งส่งมาก ยิ่งมีสิทธิ์มาก